สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน
ดีนะ รองเท้าเจ้าอาวาสไม่เหยียบที่ชิด
เฮ้ย เจ้าอาวาสคนหลายซื่อเหรอ
เล็งไว้แล้วนะ เจ้าอาวาสยืนบอกแล้ว
มานี่แอดมินน้อย อย่าไปใกล้เขาลูก
เอาลงก่อนแล้วขึ้น
เอาแฮกแต่ตรงโน้ มาเก็บเอาเด้อ
มา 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 ให้ลุงพันธุ์ ให้ลุงพันธุ์เลย
เอามายกช่วย
ออกก่อนลูก ออกก่อน ออกก่อน
ของใหญ่ ลุงพันธุ์เอาแม่ ของใหญ่
นี่ของน้อย นี่ของน้อย
อันนี้ล่ะ
มันเป็นลักมาจากวัดตัวน่ะ มันลงมาแล้ว ไปปีนลักเขาเจ้าบัดทีนี้
ก็โดดลงโลดแล้ว ก็ล่ะ ก็สิโดด
เสร็จแล้วนะ เรียบร้อยนะ
เงียบมาทั้งวัน
ไปยืนบังกล้องเจ้าเลย มันนั่งบังกล้องเจ้า
หน้ามืดเต็มๆ เลย
เนี่ย หน้ามืดเลย
หน้ามืดเลยอะ
เห็นพ่อๆ แม่ๆ เยอะแล้ว
อ่ะ ช่องไป
อันนี้ก็คุณปริศนา
นะครับ คุณปริศนา
ไว้ก่อนก็ได้ พรุ่งนี้ก่อน พรุ่งนี้ก่อนก็ได้
อย่าเพิ่งไป มาขนของลงก่อนหน่อย
โอ้ แม่ใส่กินเจนะคะ กินข้าวไปหนึ่งปั้นนะคะ วันนี้
โอ้ ลูก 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 เงี้ยว
อีกหลายมื้อช่วยไม่อยู่อ่ะ
เห็นแต่เขาคิดถึงบ้านเมืองบ้าน
ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
เอาลงหน่อยไปนี่
เอาพัดลม เอาพัดลมใหญ่ที่เอาพัดลมไป
ได้บอก
โหลดก็ได้ละ
เอาลงไว้เลย
เป็นอย่างนี้เว้ย
มืดแกมอเตอร์ไซค์ไป
อุ้ย ของข่อย 300
ละแต่คนละ
จะไปกินผลไม้ก่อนนะคะ
เอามาเลยท่านบ่
อันนี้ก็คุณพรทิพย์ นามเมืองนะครับ
คนละหน่วย
จะทันหนึ่งลูก
มาถึงกันแล้วนะคะ พี่จ๋า
แล้วรู้แล้วนะ ที่ต้องอุ่นเนาะ ข้าวน่ะแม่ แล้วว่าเขากินหมดอะไร
เขากินเข้ามาหมดแล้ว
เนาะ เท่าๆ นี่ก็นี่เนี่ยนี่
ย่าแล้วคอยก็บ่ได้กิน
เออ นั่นละเนาะ เมียอุ่นเนาะ ไปอุ่นๆ เนาะ
เออ เอามาติบข้าวคอยนะ คอยจะอุ่น
คอยจกสมุยเรียบร้อย
โอ้ จกก็เอาไว้หั่นละซะ เอาไว้หั่นละแม่ดา นี่มันก็มีบูดแล้วซ้อมมันละแข็งกันแล้ว
นี่นะคะหลังจากมาทำบุญนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะไปวันนี้เราจะมาถ่ายทีมช่างนะคะที่อยู่ที่นี่กันนะคะ <coughs> ทำอะไรช่างดำเสร็จแล้วใช่ไหมล้างฮะโอ้โหมีแต่ขี้ฝุ่นนะจะเข้าไปถ่ายได้ไหมเนี่ยหืไปโปะฝ้าเสร็จแล้วใช่ไหมโอ้โหดูนะคะที่ได้ไหมข้างบ้าน
ครับสีงามงามสีเป็นคนโป้ เอาถ้าโป้
โป้ โป้สิงามมางามสิอยู่กับคนปัด
ถ้าโป้ไม่เรียบขัดไปมันก็จะเป็นหลุม
เขาก็จะบอกว่าโป้โป้สิงามมางามสิอยู่คนปัด
นี่นะคะ เดี๋ยวก็ทำให้มันเนียนๆนะโปะฝ้าเสร็จแล้วแล้วก็ทำให้เนียนก็ทาสีนะคะสีก็จะได้ดูสวยงามนะคะจริงรู้สึกตอนนี้ฝุ่นเยอะมากเลยนะคะก็จะมีชิดกับลุงช่างนะคะช่วยกันทำเนาะโอ้นี่นะคะจริงโอ้โอ้ยได้ทอด
แม่กระเป๋าข่อยใช่ไหม
เรียกออดเลิกงาน
กดออดนะเสียงออด
ออดเลิกงานครับ
ออดเลิกงาน
ป้าในบ้านมาดูแข่งนี้ดิ
เหรอเป็นเกล็ดหิมะเลยใช่ไหม
มันสิเป็นหลุม
โอ้เลยมันบางนี่
นี่นะคะคือ เป็นการ ทำให้แป้งที่เราโปะฝ้าไปนะ แล้วทำให้มันเนียนๆนะคะแล้วก็จะทาสีเข้าไป กะเพราบ้านนานะคะ แล้วเราไปดูกันที่อื่นต่อนะคะที่ตรงนี้ฝุ่นเยอะนะคะคือ พี่โกเขาเรียกทำอะไร
มาดูดิ ทันตั้งแต่วัยรุ่นจนแก่แล้วเนี่ย ดูผมเห็นผมไหมยังผมงอกหมดแล้วตอนเนี้ย ผมไม่ได้ไปไหนละ
เฝ้าอยู่นี่แหละไม่ต้องไปไหนแล้ว <laughs> เอาทำไอ้นี้เสร็จแล้วพรุ่งนี้ก็ทาสีได้เลยสิ
ใช่ครับผม อาจจะวันนี้เลยก็ได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อเหรอ เออไม่วัยรุ่นใจร้อน
อีกนิดเดียวจะได้เห็นละ
<laughs> รู้ไหมว่าเขาเอาสีอะไรมาทา
ยังไม่รู้ครับ
นะ
ยังไม่มีใครรู้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เออ นะคะไปถ่าย สวัสดีค่ะ ฝนตกไม่หยุดเลยนะคะมีฝนตกทั่วไทย ป้าดฝนตกทั่วไทย มังคุด50 บาทฝนตกทั่วไทย มันก็ไม่มีผักอะไรนะน้ำมนต์ไม่วันนี้พี่โอมอยู่ ย่าเอาแตงไปตำก็ได้นะ
แตงเหรอ
มันไม่มีผักอะไรนะชาวบ้านก็ยังไม่มา เดี๋ยวเอาไปไว้ก่อน ฝนตกกันเลย
หนูไปซื้อขนมจีน
เออ
เอาแตงนี่เหรอแตงไหนแตงขาว
เออ
นี่แหละ
เอาเล็กหรือเอาใหญ่
เอาแบบไหน
ลูกเล็กไงไปกินกับน้ำพริก
เหรอ
เออ นี่นะคือแตง ครับ เออ
มะเขือไหม
นี่ไงมะเขือนี่
นะคะแตงค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้มันไม่ได้ทำให้
เนี่ย
แตงถุงละ 4 บาท เอาอีกไหม
เอาแล้วแต่ย่า ไป พอแล้ว
นะ
พอแล้ว
ไป พอแล้ว
แกรู้ มา ฝนตก ฝนตก ฝนตกที่ตลาดวานรนะคะ คือ โอ้ ฝนตกทั่วฟ้านะคะ พายุเข้านะคะ คือพายุเข้าเนาะ ตก ไม่รู้ว่าแถวบ้านตกหรือเปล่านะคะ เอ้า เนี่ยรถลุงอยู่ตรงนี้เนี่ย เนี่ยย่า นี่ไงรถลุงอยู่เนี่ย มาดูนี่ใช่ไหม เนี่ยรถลุงอยู่เนี่ย เนี่ย เนี่ย
เออ เราถอยรถมาเอา
เนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้บอก
เนี่ยนะใช่ไหม ปุ๊ดูสิใช่ไหม ตาดีๆ เนี่ย ใช่ไหม
เออ ใช่ ใช่
เออ ไป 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 หิ้วไปเลย อ่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านนะคะ ฝนเริ่มซาเม็ดแล้วนะคะ ทั้งวันนะคะพี่ซี ทั้งวันเลย ไป ขึ้นบน ไป นี่นะ นี่สิ ยังรักกันบ้างไหม นี่ค่ะ นี่ก็กำลังติดผ้าม่านแล้วนะคะพี่ ติดผ้าม่าน ติดไฟ สิ นี่นะคะ ฝนตกน้ำไหล นี่นะ ทั้งวันเลยนะคะ ที่ไหนที่ไหนฝนก็ตกนะคะสิ นี่นะคะ พอเดินขึ้นเดินลง ฝนก็ตก ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ซาเม็ดแล้วนะ ซาเม็ดแล้ว นี่ก็ นี่นะปลาร้า เปรี้ยว พี่แอน ชิด ชิดปากแปร แล้วก็ทุ่งนา นี่แม่บุญถินมาแล้ว มาไวจริงๆ หาอะไรแม่บุญถิน นี่นะคะ ย่าขึ้นมาหรือยัง แม่บุญถินขึ้นมาก่อนใช่ไหม ค่อยลืมหมวก นี่นะ ฝนตก บรรยากาศ นี่นะคะ เมื่อกี้นี้ก็ได้มาทำความสะอาดกับแม่บุญถินนะ นี่นะ แล้วอยากจะรู้ว่าน้ำมาจากไหน